ลุ้นนออยู่ละเดลุ้นจีมอมมิ้นนะลราเขานอเนอลุ้นแม่แม่นะนะอ่าอยู่เดลุ้นจีมอมมิ้นนะจะเราเขาแกงนอเนะวิเตนนุ่มอลุ้นเยอะอีขาแกงนะจะลุ้นนอหล่อหล่อนะจะลุ้นเดินแม่แม่จะอยู่เดลุ้นนอเราเขานอหนี่น้าเน่เราจะแกงขนุนนะแกงขนมจะเจ้าลีน่านะเขาจะจีมอมมิ้นนะจะจะได้อลีน่านะเจ้าอ่าจะน้อย อ๋อซีโครงหมูนะเจะเอกระดูกหมูนะจะน่าจะเยาะเอกระดูกหมูจะปั้นจะจะปั ổ, <m ul ay> ้ชังไก่บัวนาเทียไอ้ทุนเจนะตุวน้อยทุนเจปลาทูเค็มนะปลาทูเค็มนะจะอย่างวัวซอตัวเจตัวจะน่าน้าตัวเจกี้จะดออย่างวัวซอนะลื้อๆจะจะเติ้ลข้าวกะปิ้อนนี้จิเนี่ยจิเนี่ยกะปิแล้วจีเจ้าละตาน้ำจะอย่ารซอเจะอย่าน้อยซอซื้อเท็ดดอเท็ดจะน้อจะเท็ดสุลปอน n ะจะเจ้าผักแคร์จะนาอยเอชะโอมปอจุกัวนะเท็ดเจ้าเจอเอจิลูโชมะแม่นะาจะน้ามาคือเทศนะ อ้าจโนนอร์หรือจะแกงขนุนจยาจรนอสนอขั้นตอนแรกนะจะกูจ้าวแดมได้เจ๊กูจ้าวแดมเบาๆสีๆนะเจกูอม่าอยกวชานะเทาได้เจ๊กู่าวากเบาสนจกูมันาั่วมน้าเท้าได้เจอกูจ้าแดงก็แด้เสะเจกูนอมว่าอย่ากวาดชาหน้เทาดจกาวแดงก็แดงบำเาสีนะเกยอว่าอย่ากวาเราไดเจ๊กูจ้าวแดงก็ยดงเราสีๆนะเจ๊กูยอว่าอากเาด่าหน้าเท้า้เจ๊กูจ้าวแดงกงเสี นอนะเจรู้จีมมีคกูตัวมือนปอกเปลือกตาอ๋อปอกเปลือกตาจะมือนุเส so ียลีนอนนะมือนึกเสียได้ได้ได้ไม่ไม่ลินอนนะเทคนิคการปอกเปลือกนะเจ๊ในมูปอกแล้วเดี๋ยวตุกอกน้าอ่ะไปปอกที่ก๊อกน้ํานะน้ําจะได้ล้างยางออกนะจะได้ไม่ติดมือนะคะอ่าเอาถุงมือใส่เอาถุงพลาสติกใส่มือก่อนนะแล้วก็ไปปอกที่ก๊อกน้ํานะคะ เมื่อเอไอรุ่นหาเจ้าเราลองอยู่พัดเตอร์เจเนอเมูปอกเนี่ตุกไก่ได้น่ะเจได้ให้ลิสัวเจนึกจะยางนึกเจเอะกลมลำดาวตงมนี่นึกร be ีจิลอยู่พัดเตอนะเรนนนะเจอย่เราตัวก <sh arp ort> ุ้งซ้อนน่ะเอย่เราตัวกุ้งซ้อนได้จอแต่ชิโนเจเราเกุ้งซ้อนเทียร์จะาจกี้เท่าจะดอเราหน้าจะชมาูดอจิตรตัวได้จอตัวกี้เทากุ้ซ้อนกัเอเนื้อเอละเอียดจน้เจแมรี่เราตัวจออรู้ดอต่อกานะ เจมาตจกกะปิต่อนนนจะกูตื้อเฮาเจ้าปช้างไงน้าเนี่ยเด้เจ้นี่ตื้อมู่นะเจกูยอมรู้วจอสีน้นะจะสีม่มีน้เฮาเชานะถ้าเชาจเาเชาเจตอกจ้มมู่ถ้าเจนะเจมาลีลาตอก็ซอตอนะเฮาลีนอได้เจอนนะเจกูจอาสีมมีตืมู่ม่นะเมื่อตัเดียดอดอมาตันเดียนี่เนี่เจนีตื้อมู่หนะเจายอมรจกกซอนตอน้าจักก็ซอปตาไปตัวนะอ่าจักกซอนตอเจ อย่าหลอเจ้าตุปลาทุกเข็มนะเนอะตุปลาทูกเข็มนะตุ้มันสัวตุ้มันพัวมั่นอย่าเจาวต่ตาน่เจียมตุปลาทุเข็มนะเจ้าเราอเา่นะอิเเจ๋ว่าตุปลาทุเข็มัวะเจาะิวัวนะฉูวตอเคตูนี่นะสนะนเน่เจตก่อจอยน้ก่อจก็อนหนึ่งเข้าที่เข้าเกลือตาจะมันี้เจ้าเราเจ้าจะเราเนาะน้าเน่เจกูจะนอนตื้นยงนี่นอนนะตื้นจริงๆขาเน่เจอยเเจ้าจะเ้านะจ้าเูตุ้มันสัวจะมัดลายนี่นอนนะ อ่าล mm ีนเจยเอะม่ดอเจยยจิ get get ันเจชแซนด์เจยฮินจิันเจจมาลิตอนเจต่นวิเตไปที่จอปลาปลาเค็มนะอาติอปปลาเค็มดาวเจยที่จอเจเจได้ดนเจเดาเจช่ฮินจิังเจจมาลิตอนเจต่นอเจดนสน้าเจตอจะย้อนหนูมวยเจย้อนหนูเสียเจยู่ละดาวนะย่ละดาวจะหอบลูเพียรนสาเหตุเสียแล้วลอนจิก้ามบอลิจานนะเนอ เตี๋ยลนะเนอะกุลีแกงอ่าขนุนนะกุลีแกงขนุนเจเตียล่ะเนอะลีน่านะิกชปลาจิกปลานะดีนนะเจเรื่องที่จิกเควอหนะนนะเจเลอ่วจะกุลีนะตอนนะนั่ที่เหย่อก,กูคลิปวิดีโอนะ่าลปักกดไลค์ like, กดแชร์ share, กด subscribe กดติดตามตัวกูเถอะนะอ่าไปจะจีม,ม่อมีเจ้เฉีนๆๆนั้นดาวจีนจีนยืนยืนนั้นดวาวนะเจปจะน,นะน่าจลนะอลีน่ละตอนะดีนานะน่จะยะ แกงขนุนนะนะ่นน่ะแกงขนุนจะห้าจีโมมีน่านะ่ะรูมีไก่จ้าใหญ่ฮูลิเตียแจ็คฟลูตนั่นะนะดีนยวนะจะกีกาชับลอ